อืด โดนอืดตดตดตดสวน จังหวะสองครับ จังหวะสองว่าได้ครับโอ้แดงนี่รู้สึกว่า เข้าท่าแล้วเว้ยนี่ แดงสาวดีว่ะ อ่ะน่ได้เรื่องเลยนี่ เอ้ยถอยมา อืดเจี๊ยบ เอาวะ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  เอาวะ โอ้ยโดน โดนครับ อู้มันน่าเจียครับ สีแดงครับ ดำมาตันเลยเอาเอายังอยู่ครับยังอยู่ในเกม ยังอยู่ในเกมครับ เอา เอ้ยโดนเราโดนเรา ไปวะ ไป เอ้ย อะไร ว่าได้ถอยออกมาเสียบเออตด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 ครับตันใครวะนี่ สามตดตดตด